สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับในรายการโยธาน่ารู้กับลุงพานิช วันนี้นะครับเราจะมาคุยกับแขกรับเชิญในเรื่อง โยธากับสิ่งแวดล้อม แขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับท่านเคยเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาผมสมัยที่ผมเรียนปริญญาตรี นะแต่เวลาล่วงเลยไปเนี่ยก็ปรากฏว่าอาจารย์ลูกศิษย์ก็จะมาดูว่าวัยใกล้เคียงกัน <laughs> ใก
ครับ
ล้เคียงกันเรียบร้อยนะครับ ครับก็ขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ยุทธนา มหัจฉริยวงศ์นะครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์พาริครับ
ครับครับ ครับก็คงต้องให้อาจารย์เล่า ประวัติอาจารย์สักนิดนะครับว่าอาจารย์ทำอะไรมาบ้างสอนที่ไหนบ้างหรือว่ามี
ครับ
การทำงานยังไงนะครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ได้ ได้ครับ ก็ ผมจบปริญญาตรีวิศวกรรมโยธา ที่เมื่อก่อนเขาเรียกว่าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีหรือบางมดนะครับ ก็จบ ผมจบปีการศึกษา2517นะครับ มันก็คือรับปริญญาก็2518แล้วนะ
ครับ
แล้วก็เป็นอาจารย์พอดีอาจารย์ขาดเขาก็เลยบอกว่าเป็นอาจารย์หน่อยนะ ที่จริงก็มีบริษัทมาทาบทามให้ผมไปทำแล้วนะครับ 2-3 บริษัท
แต่ตอนนั้นจบปริญญาตรีเองก็เป็นอาจารย์ได้เหรอครับ
จบปริญญาตรี เป็นอาจารย์ได้เพราะว่าอาจารย์ขาด
ยุคนั้นนะครับ
มากเลย
<laughs> สมัยนี้ไม่ได้เลยนะครับอาจารย์
แล้วก็เขาให้คือเขาบอกให้ไปเรียนด้วยอยากให้ไปเรียนเพื่อที่จะ
อ๋อ
ก็คือสอนไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยเป็นพาร์ทไทม์
อ๋อหมายว่าอาจารย์
ปรากฏสอนกัน20กว่าหน่วยนะเยอะมากเลย
ไม่มีเวลาไปเรียนอาจารย์ต้องไปเรียนปริญญาโทที่ไหนครับตอนนั้น
ผม ไปเรียนที่จุฬาต่อวิศวกรรมสุขาภิบาล
อ๋อ เขาอยากได้ด้านนี้มาเป็นอาจารย์ใช่ไหมครับ
ท่านอาจารย์ธีรเดชที่เป็น หัวหน้าสาขา
ครับ
ท่านตอนหลังท่านก็ย้ายเป็นผู้อำนวยการสำนักระบายน้ำนะครับ
ครับ
ท่านเกษียณตอนนั้นนะครับ
ครับ
ก็ท่านบอกว่า ผมไปเรียนสิ่งแวดล้อมหน่อยนะอยากเปิดที่จริงผมอยากเรียนโยธา
ครับ อืม
เดิมอยากเรียนโยธา ทางซอยอย่างอาจารย์นี่แหละอย่าง
แต่ว่าตรี ก็คือโยธาถูกไหมครับ
ครับตีโยธา
อ๋อแต่โทสิ่งแวดล้อม
ครับแล้วก็เลยถึง ไปเรียนก็ไปก็ดีเหมือนกันจะได้เปลี่ยนสายงานอะไรพวกนี้
ครับ
ก็เลยไป มีการไป อบรมเขามีอบรมที่จุฬา
ครับ
อบรมความรู้เบื้องต้นเพื่อมีการสอบสัมภาษณ์อะไรจะได้ตอบได้อะไรได้นะ ก็เลยไปอบรมไปอะไรต่างๆ เสร็จแล้วก็เขาสอบได้นะครับ
ครับ
รุ่นผมนี่เยอะเพราะว่า2518เป็นปีที่พระราชบัญญัติสิ่งแวดล้อมออกมา
อ๋อเริ่มบูมพอดี
เริ่มบูมพอดีต้องการเยอะมากเลยนะครับต้องการเยอะมาก
ครับ
ที่จริงก็จะให้ไปทำงานตรงนั้นตรงนี้เยอะเลยเหมือนกัน
ฮะ
ผมบอกผมต้องเป็นอาจารย์ไม่ได้เพราะว่าอาจารย์ขาด
ครับ ครับ
ต้องช่วยรุ่นน้อง
ครับ
ไปช่วยสอนช่วยอะไรต่างๆ ปรากฏต้องสอนทั้งโยธาด้วยแล้วก็ สาขาสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ
ปรากฏทางสาขาสิ่งแวดล้อมจะหานักวิทยาศาสตร์สักท่านอาจารย์ทางวิทยาศาสตร์มาก็ไม่มีใครมาสมัครสักที
อืม
ผมก็เลยต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยก็คือต้องไปเตรียม
เพราะว่ามันต้องทำแลบสิ่งแวดล้อมนี่มีแลบออกแนว
ต้องมีแลบด้วย
ออกแนวเคมีออกแนวใช่ไหมครับครับ
ครับเคมี เตรียมสารเคมีเตรียมเองหมดเลยนะครับแล้วผมต้องอ่านไอ้
ฮะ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 
standard method เนี่ยมาแล้วก็มาเตรียมสารเตรียมอะไรต่างๆเครื่องมือต่างๆที่เคยได้มาของ
ครับ อ๋อครับครับ
WSO เนี่ย ผมก็เลยเอามาให้ซ่อมให้คณะ ทางด้านไฟฟ้าก็ช่วยซ่อมนะครับก็มีเพื่อนอาจารย์อยู่
ฮะฮะ
หลายท่าน
ครับ
ตอนนี้เขาเกษียณแล้วเหมือนกัน อาจจะรู้จักอาจารย์ดมศักดิ์อะไรอย่างนี้นะครับท่าน
ครับครับ
ก็ให้ลูกน้องท่านซ่อมนะฮะ
นมเสยสรางกูล
ซ่อมต่างๆ ตู้เย็น BOD ทำไงที่จะ control 20 องศาได้
อ
ก็ตั้งเทอร์โมสแตทขึ้นมา
ืม อืม
ควบคุมได้บวกลบนี่ใกล้เคียงเลย
ครับ
เอาตู้เย็นเก่าๆนี่มาทำได้เพราะ
ประมาณว่าอุณหภูมินี้ต้องนิ่งใช่ไหมครับไม่สามารถ
ต้องนิ่งก็ประมาณสัก20คือพยายามให้20องศาบวกลบนิดหน่อย
ครับ
เพราะว่ามันต้อง5วันมันเก็บ5วัน
อ๋อ
คือวันนี้วัด DO เสร็จแล้วก็วันที่5มันถูกใช้ไป DO ก็ลดลงก็มาวัดอีกที
อื
ลบก็เป็นค่า
ม
BOD
อ๋อ
ครับถ้า BOD สูงก็ ทำ dilution แล้วก็สามารถไป
ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์คนเดียวเลยเหรอครับไม่มีคนมาช่วยเลย
หาได้ ไม่มีเลยตอนนั้นไม่มีเลยผมคนเดียวหมดเลย
อ๋อ
ทำหมดพอดีผมก็ตอนเรียนนี่ เรียนที่จุฬาผมลง Biology Applied Biology Microbiology Biochem ผมลงหมดเลย
อืม
เพราะถือว่าพวกนี้ผมยังไม่เคยเรียนมา
มันอ๋อแล้วมันต้องเอามาเสริมกับหน้าที่การงาน
มาเสริมด้วย
ครับ
ก็เลยได้ใช้ได้อะไรต่าง
อืม
ก็ระหว่าง ทำ สอนผมก็ทำวิจัยพวกนี้
ครับ
ก็อ่าน พวก งานต่างๆงานวิจัยอื่นๆงานต่างๆมาลองในเมืองไทยดู
ครับ
ทำตะกอนในเส้นท่อบ้างทำตกตะกอนโดย ไอ้แผ่นเอียงเนี่ยตัวเนี้ยซึ่งปัจจุบันก็มาใช้
ซึ่งในยุคนั้นเนี่ย คนที่จบสิ่งแวดล้อมก็จะได้ใบโกโยธานะครับอาจารย์
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ได้กวโยธาครับ
แล้วยังไม่แยกนะยังไม่แยกชัดเจนถูกไหมครับ
ยังไม่มีตอนนั้นสิ่งแวดล้อมนี่ โอ้สิ่งแวดล้อมตอนหลังมาเพิ่งจะได้ปี52เอง
ตอนที่เขาแยกเป็นวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมเนี่ยอาจารย์ยังอยู่ไหมครับ
ตอนหลังผมนี่แหละกับอาจารย์ธีรเดชก็มาตั้งเป็นสาขาสิ่งแวดล้อมในโยธา
อ๋อแต่ยังไม่แยกออกมาเป็นวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับ
ไม่ใช่เป็นปี4ปี5ซึ่งผมคิดว่าหลายท่านที่มาเรียนอยู่บางมดนี่คงไม่รู้ว่าผมนี่แหละ
อืม
กับท่านอาจารย์ธีรเดชเป็นคนเริ่มเปิดแต่แรกเลย
เพราะว่าตอนนั้นนี่ผมจำได้เนี่ยก็จะมีหมายถึงว่าเมื่อเราเรียนไปแล้วเนี่ยมันพอเรียนปี4ปี5ก็จะมีแยกเป็น transport
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมตัวเนี้ยที่ผมไปช่วยนะฮะ
ถูกไหมครับมีสองสาขา
สองสาขา
อ่า
ก็ Transport ก็อยู่อาคารเดียวกันนั่นแหละอาคารเล็กๆอยู่ตรงนั้นผมก็ได้ห้องเล็กๆข้าง
ใช่ใช่เพราะว่าแลบยางมะตอยก็จะอยู่ตรงนั้นเหมือนกันอ่า
ห้องหนึ่งแล้วก็แต่ผมก็พยายาม
อ่าฮะอ่าของอาจารย์ยอดพลฮะลำยางมะตอยอาจารย์ยอดพล
อาจารย์ยอดพลซึ่งท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับครับ
ครับครับ
ก็เสียดายท่านเพราะว่าที่จริงเป็นเพื่อนสนิทกันที่จริงข้างบนเนี่ยนั่งกัน4ท่านก็มีผมดร.ไกรวุฒิด้วยอาจารย์ยอดพลและอาจารย์ธีรเดช
มี
นั่งกัน 4คนเลยนั่งคนละมุม
อ่า ใช่อาจารย์สุรเดชหรืออาจารย์ธีรเดชใช่อาจารย์
ธีรเดชตังประพฤติกุลครับ
เหรออ๋อครับไม่ใช่อาจารย์สุรเดชนะครับ
ไม่ใช่สุรเดชฮะ
อาจารย์สุรเดชจะเป็นอีกท่านหนึ่ง
อ๋อสุรเดชตอนหลังก็มานั่งแทน
เหมือนอาจารย์สุรเดชจะนั่งอยู่ตรงนั้น <laughs> ผมจำได้
สุรเดช มานั่งต่อมานั่งแทนมานั่งแทนครับตอนหลัง
อ๋อเหรอ อ๋อครับ
แต่เดิมอาจารย์ยอดพลก็นั่งอยู่ด้วย
เออ ครับครับนั้นผมจำได้ครับ
ครับครับนั่นก็คือเริ่มต้น แล้วก็ตั้ง แลบขึ้นมาแล้วก็เพื่อสอน แล้วแลบต่างๆที่มีก็เอาเครื่องมือมา
ครับ
ไอ้เทียนไขแจ็คสันก็มีนะ ได้มาแล้วก็ไม่ได้ใช้ผมก็เลยมาปัดฝุ่นมาทำความสะอาดมาทำอะไรต่างๆแล้วก็มาใช้ได้
แต่ว่าจำได้ว่าตอนนั้นใครที่เลือกสิ่งแวดล้อมต้องไปเรียนที่จุฬาด้วย
ช่วงนั้นก็มีไปดูแลบดูอะไร
ใช่ไหมบางแลบผมไม่ว่าพวกนี้เพราะมีเพื่อนผมเนี่ยที่เขาเรียนสิ่งแวดล้อมเขาบอกว่าเขาต้องไปเรียนที่จุฬา
ครับเพราะ แลบเรา ครับ ครับเพราะว่าแลบเรายังไม่ครบอะไรเงี้ย
ไม่พร้อมใช่ไหมครับแลบเราก็รู้สึกจะมีไม่ได้เยอะมาก
มีไม่ได้เยอะมากก็อย่างที่ผมบอกว่าก็ได้มาจาก เขา ทาง WHO บ้างทางอะไรบ้างได้มา
ครับ
คือสั่งซื้อน้อยเพราะเราก็งบประมาณไม่มี
ครูพันธ์ทีนี้แล้วอาจารย์อยู่ที่บางมดจนถึง
ครับครับ
ตอนไหนครับที่แล้วที่อาจารย์ย้ายไปอยู่กรมโรงงานอุตสาหกรรม
ผมอยู่ 18ถึง2523
อ๋อ
จำพ.ศ.ได้เลย พอเสร็จแล้วก็ย้ายไปอยู่ กรมโรงงานอุตสาหกรรม
หรือว่าพอผมจบอาจารย์ก็ออกเลยนะ
ครับ
<laughs> ว่าอาจารย์เป็นที่ปรึกษาผมจำได้
เพราะว่า ที่จริงพอดีเนื่องจากเขาขาดอย่างที่บอกว่า2518นี่มัน กฎหมายสิ่งแวดล้อม
ฮะ
เกิดขึ้นมาแล้วพรบโรงงานก็มี สาขาทางด้านสิ่งแวดล้อมนี่แหละมีกองสิ่งแวดล้อมโรงงาน
ครับ
ขึ้นมาซึ่งขาดคน
อ๋อ
แล้วอาจารย์ อีกท่านหนึ่งเชิญมาสอนไปสอนมาแกชวนผมไปอยู่เลย
แล้วทีนี้ทำไมถ้าอาจารย์ไม่อยู่แล้วบางมดจะเป็นยังไงล่ะครับตอนนั้น
ผมตอนนั้นโอ้ท่านดร.หริท่าน เรียกผมไปคุยหลายครั้งเลยนะเพราะว่า ตึกทุกตึก
เพราะบางมดก็จะขาดคน
ขาดคนเพราะตึกทุกตึกของ วิทยาศาสตร์นี่ผมเป็นคนออกแบบหมดเลยท่อระบบท่อเนี่ย
อืมระบบท่อฮะฮะ
ระบบท่อผมยังจำได้เลยเรื่อง อะไรนะห้อง ทางด้านท่อแก๊สท่ออะไรผมบอกผมออกแบบไม่เป็นนะท่านหริสุทธบุตรให้ท่านไปบุญสังสพฤกษ์
ฮะฮะฮะ
ท่านบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านออกแบบให้
อ่าฮะ
ตอนนั้นท่านเป็นรองอธิการอยู่
ครับ
ออกแบบแล้วก็ให้ผมวางท่อวางไงเพราะเราโยธาเราวางได้ไง
ครับ
ว่าจะเจาะตรงไหนวางไงอย่างเงี้ย
เออ
ตัวนี้ผมก็เลย ได้
แล้วตอนที่อาจารย์ไปอยู่ที่กรมโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
14 ปีอาจารย์ไปทำอะไรที่นั่นนะครับ
โอ้ยผมก็พยายามไปอยู่วิชาการตลอด พอมันต้องขึ้นมันต้องยังต้องระดับ C มันขึ้นเสร็จก็ย้ายไปเรื่องอนุญาตอะไรพวกเนี้ย
ฮะฮะ
ผมก็ไม่ค่อยชอบผมก็พยายามหนี
เออ
บอกผมขอไปอยู่วิชาการ
อืม
คือผมไม่ค่อยชอบลักษณะแบบนั้นนะ ทำงานได้อยู่ เรื่องของอนุญาตอยู่2 ปี เป็นศูนย์บริการเพื่อการลงทุนเพราะ one stop service อ่ะ
ฮะ
เพราะจะต้องไป2 คน ผมจำได้เลยท่านประสงค์ อีกท่านหนึ่งก็ไปด้วยกันนรจิต
ครับ
ท่านตอนหลังเป็นผู้ตรวจราชการ
อืม
ก็ไปด้วยกัน2 คนไปตรวจโรงงานแล้วก็อนุญาตเลย เสร็จภายใน1
อืม
วัน 2 วันนี้ต้องเสร็จ
นะฮะฮะครับ
มันก็รวดเร็ว แต่ทำเยอะตอนหลังผมบอกผมไม่ชอบผมชอบวิชาการ
อาจารย์ก็เลยย้อนกลับมาเป็นอาจารย์อีกรอบ
ตอนหลัง โอ้สุดท้ายก่อนที่จริงผมจะย้ายตั้งแต่ปี 2535 แล้วเพราะมหาลัยเกษตรก็ชวนผม เขาจะแยกออกจากโยธามาเป็นภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม
อ๋อ ครับ
ครับ ทีนี้ ผมก็ตกลงปรงใจแล้วว่าจะไปแล้วเพราะเป็นรุ่นพี่เป็นเพื่อนกันด้วยนะ
ครับ
ก็ จะไปแล้ว แต่ตอนหลังนี่พอดีท่านอาจารย์ยิ่ง
อาจารย์บุญยิ่งสอนศรีครับ
ท่านอาจารย์ยิ่งอาจารย์ยิ่งสองศรีนี่ก็เป็นรุ่นพี่ท่านบอกว่าโอ้ยเกษตรก็มีอาจารย์ทั้งหลายท่านแล้วมาช่วยทางนี้เถอะอะไรเงี้ยผมก็มาคิดดูก็จริงนะ
ครับ อ๋อ
ผมมาช่วยทางพระนครเหนือดีกว่าเพราะยังไม่มีอาจารย์ทางด้านสิ่งแวดล้อม
มีอาจารย์สิ่งแวดล้อมอ๋อครับ
ผมก็เลยมาช่วยแต่ผมก็ช่วยคือผมก็สอนโยธาด้วยนะครับเพราะว่าโยธาก็ขาดคนเหมือนกัน
ครับครับ ครับ
ก็สอนทั้งสองวิชาไอ้ทั้งสาขาโยธาด้วยสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ
ครับที่จริงสิ่งแวดล้อมโยธาเนี่ยสิ่งแวดล้อมมันอยู่ในโยธามาก่อน
ใช่มันอยู่ในโยธามาก่อน
แล้ว หลายวิชาผมยังคือปัจจุบันจะต้อง หลายวิชามันหายไป
อ๋อ
ยังเสียดายน่าเสียดายมาก อย่างระบบสุขาภิบาลอะไรพวกเนี้ยที่จริง ยังต้องเรียนนะ
เออใช่เดี๋ยวนี้โยธาก็เลยไม่มีไปเลย
ไม่มีเลยโยธาก็ไม่เรียน
ก็กลายเป็นโยธาไปเลยเพราะว่ามัน
โยธาเพียวๆไป
มีสิ่งแวดล้อมที่กบเขารับรองเป็นอีกสาขาหนึ่ง
ครับครับ
ถูกไหมครับมันก็เลยกลายเป็นแยกออกไปชัดเจน
แยกไปซึ่งผมคิดว่าหลายวิชามันต้องเรียนด้วย
นะสมัยก่อนผมจำได้ผมก็เรียนพวก sanitation อะไรพวกนี้เรียน
ครับครับ คือวิชานั้นน่าจะเป็นวิชาบังคับด้วย
นะครับ อ๋อเพราะจริงมันก็เกี่ยวข้องนะ
Water Supply and Sanitation อันนี้เกี่ยวข้องครับเกี่ยวข้องหมดเลย
มันเกี่ยวข้องกับโยธาโยธาก็ต้องมีระบบ sanitation อยู่แล้ว
ระบบท่อระบบอะไรต่างๆพวกนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
จะโยงทุกเรื่องที่จริงสิ่งแวดล้อมจะเกี่ยวข้องทั้ง7สาขาเลยนะ7 สาขาวิชาชีพ
อืม
นะวิศวกรรมควบคุม
ครับ
ทุกสาขาเลยจะเกี่ยวโยงหมดเลย
แล้วทีนี้อาจารย์มาอยู่ที่นี่นี่กี่ปีอะครับที่มจพเนี่ยครับ
มจพ 7 ปีกว่า
อ๋ออยู่7 ปี
7 ปีกว่า
ถึงเกษียณไหมครับ
ฮะ ก็
ถึงเกษียณอายุราชการไหมครับหรือว่าอาจารย์
พอดีมันมี early มันจูงใจว่าถ้า early แล้วไอ้ที่เหลือ9
อ๋อ
ปี คือ 51 ปีถึงจะสามารถที่จะนั่น50
อืม
ปีขึ้นไปถึงจะสามารถ
ครับ
early ได้ แล้วก็ไอ้ที่เหลือนี่ก็มาเป็นบำนาญด้วย
อ๋ออาจารย์เลย early ตั้งแต่51ปีเลยเหรอฮะ
51ผมอายุ51เพราะว่าพอดีมีมหาลัยเอกชนเขาชวนผมไปอยู่ด้วย
อ๋อ
ผมก็เลย ไปตัดสินใจไปเลย
ก็เลย early แล้วไปอยู่มหาลัยเอกชน
ไปอยู่มหาลัยเทคโนโลยีมหานคร
อ๋ออีก9 ปีที่เหลือของอายุราชการล่ะครับ
เอามาอยู่มหานคร ประมาณ3 ปี แล้วก็มหาลัยรังสิต
อ๋อ
พอดีดร.เกรียงศักดิ์ซึ่ง อุดมศิลโรจน์ซึ่งท่านเป็นเพื่อนผมอะ
ครับ
บอกมาช่วยหน่อยที่รังสิต ตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วท่านเป็นมะเร็งนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็น่าเสียดายท่านฝีมือท่านเขียนตำราตั้ง20 กว่าเล่ม
โอ้ครับ
ท่านก็บอกมาช่วยหน่อยนะ ผมเอ๊ะเพื่อนกันเนี่ยไปช่วยผมก็เลยไปอีก3 ปี
อ๋อ
3 ปีเสร็จตอนหลัง
ก็ยังไม่ทันจะ60ดีเลยเหลืออีกเหลือ 3 ปี
ยังไม่ถึงแล้วพอดีผมช่วยวสทอยู่มาตลอดเลย วสทนี่ผมช่วย20
อ๋อ
ปีแล้วนะถ้านับถึงปัจจุบัน
ครับอ๋อ
ผมก็ไปเป็น ตอนแรกไปเป็นกรรมการอื่นก่อนถ่ายโอนเทคโนโลยี
ครับ
เมื่อก่อนมีคุณจิตเป็นประธาน
ครับ
แล้วตอนหลังก็ไปสมัครหน่อยเป็น ประธานสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม
ครับ
ยังไม่มีใครอะไรเงี้ย ก็มีหลายคนสมัครนะ
ครับ
ผมก็สมัครผมก็ได้
ครับ
ผมก็เลยเป็นตั้งแต่นั้นมา
อ๋อดูแลส
2 วาระเว้นวรรค2วาระเว้นวรรคอันนี้วาระที่5แล้ว
ฮะ อ๋อก็เรียกว่าเป็นมาตลอดนะครับ
เป็นมาตลอด
อ๋อครับ
ก็มีคนแข่งเหมือนกันตลอดนะแข่งขันลงแข่งขันผมก็ดีเพราะจะได้มาดูว่าใครจะมาช่วยกัน
ครับ ครับ ครับแล้วยังไงถึงเข้ามาอยู่ในสภาวิศวกรได้ล่ะครับ
สภาวิศวกรจริงๆผมสมัยที่4ผมก็ไปช่วยเป็นอนุกรรมการ เลื่อนระดับของโยธามาก่อน
เพราะตอนนั้นยังไม่มีสิ่งแวดล้อม
ยังไม่มีสิ่งแวดล้อมยังไม่มีครับ
ครับครับ
ก็เสร็จแล้วก็ตอนหลังก็มีสิ่งแวดล้อมพอมีสิ่งแวดล้อมเขาก็บอกเอามาเป็นอนุกรรมการชุดสิ่งแวดล้อมด้วยนะอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ผมก็เลยมาอยู่ ต่อมาเอ๊ะต้องสมัครแล้วเนี่ยเพราะว่า เราก็ทำงานแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางเนี้ย
ครับผม
นะครับก็เลยสมัครสมัยที่7
อ๋อสมัยที่กำลังจะหมดวาระ
ที่ยังจะหมดวาระ
ครับ
ก็สมัครสาขาสิ่งแวดล้อม
ครับ
ครับ ก็ได้ที่2
โอ้เหรอครับโอ้คะแน
ครับได้ที่ 2
นมาที่สองเลย
แต่ว่าโอ้ตอนนั้นก็ได้ยากนะเพราะว่า7สาขาก็ได้ไปแล้ว
อ
คนืที่ได้ที่2ได้3อันดับเอง
ม อ๋อหมายถึงว่าเป็น popular vote
ก็พลาโหวตครับ
อ๋อ
ก็ได้โยธาเครื่องกลแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ครับ
ไฟฟ้ามาแพ้ผมก็เลยไม่ได้
อ๋ออาจารย์ก็เลยได้เข้ามาใน popular vote ของคะแนนที่
ครับ
ครับอ๋อ
ก็ได้ ลำดับที่10พอดีใน10คนของวง 24 วงเล็บ1ครับ
อ๋อครับ ครับ
ครับ
แล้วอาจารย์คิดว่า โยธากับสุขาภิบาลเนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวพันกันแหละแต่ทีนี้ว่ามันจะต้องมีการเชื่อมโยงหรือมีการพัฒนายังไงเพื่อที่จะให้มีการส่งเสริมซึ่งกันและกันในสองสาขานี้ครับ
ผมว่า มันมีหลายเรื่องนะครับโยธาควรจะรู้ของสิ่งแวดล้อม หรือสุขาภิบาลนะ
ครับ
แล้วก็สุขาภิบาลก็ควรรู้ของโยธา
ครับ
เพราะมันจะเกี่ยวโยงกันเลยสองสาขานี้เชื่อมโยง
เพราะมันเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนถูกไหมครับ
มากที่สุดเลย ก็อยู่ด้วยกันมาก่อนด้วย
ครับ
เพราะแต่ก่อนจริงๆสิ่งแวดล้อมอยู่ในโยธา
ใช่
แล้วก็แตกออกมานะครับ
กลายเป็นสิ่งแวดล้อมเดียวๆฮะ
กลายเป็นสิ่งแวดล้อมเดียวๆครับ
เพราะฉะนั้นมันก็คืออาจารย์ก็ยังมีความเห็นว่า คนโยธาก็ควรจะเรียน
ควรจะเรียนควรจะเรียน
ในวิชาสิ่งแวดล้อมบ้าง
ควรจะเรียนบ้างซึ่งผมในฐานะที่ ปัจจุบันเป็นกรรมการสภา วิศวกรสมัยที่7นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นรองเลขาธิการสภาวิศวกรด้วย ก็ อยากจะอบรมนะอยากจะอบรมในเรื่อง เนี่ยโยธามาเรียนสิ่งแวดล้อมมาเรียนสุขาภิบาลหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับแล้วสิ่งแวดล้อมก็ควรจะเรียนของโยธาด้วย
ครับ
อบรมให้รู้
ครับครับ
ในเรื่องของ CPD นะ
ครับทีนี้อาจารย์ตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูยอดนะของสมาชิกที่เป็นทางด้านโยธากับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะเห็นว่าโยธาเนี่ยก็จะมีสมาชิกมากที่สุดในทุกสาขาแล้วก็สิ่งแวดล้อมนี่ก็ถือว่า
มากที่สุด เริ่มเยอะขึ้น
มีสมาชิกก็ยังจัดว่าไม่
ไม่เยอะมาก
คือถ้าเทียบแล้วมันก็ยังน้อยมากอาจารย์คิดว่า
เยอะน้อย ครับ
มันยังไงดีจะต้องเชิญชวนหรือว่าแนะนำยังไงดีให้บรรดา นักเรียนหรือเด็กๆรุ่นหลังเนี่ยเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมและมาเรียนทางด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับอาจารย์
ครับ ที่จริงมันมี ส่วนหนึ่งที่เป็นโยธาไปเรียนปริญญาโทนะครับกลุ่มนี้แหละควรได้ใบอนุญาตกว.สิ่งแวดล้อมด้วย นะครับอันนี้เป็นอันหนึ่งที่คิดว่าวาระหน้าผมจะลองดูว่าสามารถที่จะมี วาระพิเศษไหมอะไรมันนี่นะครับเพื่อจะให้เพราะหลายคนนี่ไปทำงานอย่างเช่นไปอยู่การประปาเงี้ย ก็ไม่สามารถที่จะมาเลื่อนระดับมา
ด้านสิ่งแวดล้อมได้
เลื่อนระดับได้ด้านสิ่งแวดล้อมได้นะครับซึ่งควรจะให้เขาด้วยเพราะเขาทำงานมาตลอดเลยระบบประปานี่ก็ทำจน โอ้จนเชี่ยวชาญเลย
เชี่ยวชาญ อ๋อแต่ว่าจริงๆแล้วของเราเนี่ยเราก็ดูในหลักสูตรปริญญาตรีถูกไหมครับ
เราดูปริญญาตรีซึ่ง
รับรองหลักสูตรปริญญาตรีและการเทียบโอนจะอยู่ในปริญญาตรีเท่านั้น
ก็นี่ที่เราจะต้องมาปรับปรุงเรามาดูว่าทำอะไรได้บ้างไหม
หมายว่าถ้าเอาความรู้ด้านปริญญาโทมาร่วมด้วย
มาร่วมด้วยครับ
แล้วสามารถให้ใบอนุญาตเขาได้หรือไม่ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับผมว่า
ครับครับ เพราะว่าผมคิดว่าเขาเรียนเยอะนะคือผมนี่เหมือนกันผมจบปริญญาตรีทางด้านโยธาแต่ไปจบปริญญาโททางด้านวิศวกรรมสุขาภิบาลหรือสิ่งแวดล้อม
ครับ
อันนี้เหมือนกันเลย
และอาจารย์ได้ใบกวสิ่งแวดล้อมไหมครับ
ผมได้ไปกวสิ่งแวดล้อมเพราะมันมีบทเฉพาะการ
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้น ผมก็เลยได้
ได้สองใบ
รับ ได้สองใบเลย
อาจารย์ได้โยธาด้วยถูกไหมครับแล้วก็ได้สิ่งแวดล้อมด้วย
ครับครับ ก็ได้สองใบเลย
ครับ
ผมคิดว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ย คือโยธาเนี่ยควรจะ ใกล้ชิดที่สุดใกล้ชิดที่สุด
ครับโอเคครับท่านผู้ชมก็ได้ฟัง เรื่องราวนะครับ ทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็โยธาว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธนา มหัจฉริยวงศ์นะครับอาจารย์ก็ ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมมานานนะครับทั้งในวงการศึกษาในฐานะอาจารย์แล้วก็ที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
40
ก็หวังว่า ท่านคงจะได้รับความรู้ความเข้าใจนะครับแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับท่านอาจารย์ยุทธนาในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมท่านหนึ่งของประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการโยธาน่ารู้ก็ขอ อำลาท่านผู้ชมนะเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ